อันนั้นเมื่อกระจายไว้กับสมบัติตำพื้นที่กับหอยกับบดีก้มก้นกุเตียน อ๋อ กุเตียอยู่ปะไหนได้กินจีนวันนี้จะแกงหอยซู หอยมาได้ก้มก้นสแกนกุเตียหอยร้อยปลายมันเฮ้ย เนี่ยคนจัดแล้วมาเพิ่มนะ
ผมบอกแล้ว ผมหาเรื่องที่นะ
แล้วไม่ไหนใหญ่จอดไอ้เจ้าไหน
แกต้องขายไปข้างเดียวนะ เปลี่ยน
รายกูนั่นมาครับรวมหรือยัง บุญชัยครับมันนั่นนะ บุญชัยก็ยอดเยี่ยม วันเฉลิมมารับเลยครับ วันเฉลิม อุ้มพอหน้าลุงนึกว่ามีกระใบอย่างเป็นอย่างงู้นะพอ ที่เป็นสาว ที่ไหนอย่าจืดนะมือเป็นได้อย่า นี่เนี่ย เดี๋ยวพี่น้อง มาแล้วจอด วันชัย มา วันเฉลิมมุมน้ำเงินกับขึ้นไปกัน มุมวันเฉลิมมุมแดงกับถูกต้อง เป็นชัยมารับนวมเร็ว เฮ้ยไม่ใช่อย่างไร โอ้วันนั้นก็กล่าววันชัย วันเฉลิมมึงไหมเตี้ย กูงงหมดเลย เอาพื้นชัยก่อน อย่ามารับนวม นวมมาคืนก่อนลูก วันเฉลิมมานวมมาคืนก่อน วันเฉลิมเอานวมมาคืนบุญชัยก่อน พี่ไปตัวเอาที่วันเฉลิมพูดนะ พูดนะ ทางหน้าเนี่ยวันเฉลิมเอานวมมาคืนก่อน โอ้ยมันเพิ่มติ๊กติ๊กติ๊กวันนี้เนี่ยเพิ่มมาสาวกูคนน่ะ ลำมีกาจ้างกันเถอะ ก็ว่าไผ่ใครเจ็บผู้ใดก็ขึ้น ขอสำหรับมวยคนนี้ขอเชิญท่านกำนันบุญมี สมคิดกำนันตำบลร่องเคาะ และก็ท่านจะได้เป็นตัวแทนของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งฝ่ายท้องที่และท้องถิ่น มอบเงินสนับสนุน การจัดมวยในครั้งนี้นะครับ และเรียนเชิญผู้หลวงพัฒนากรยอดร่าง อวดร่าง ผู้ใหญ่บ้านบ้านแม่สายเงิน คุณกมินพงทิพย์ ประธานสภาเทศบาล ตำบลบ้านใหม่ คือเลยครับมอบพวงมาลัยครับ เรียนเชิญท่านกำนันบุญมีครับเรียนเชิญครับ ให้ท่านมอบพวงมาลัยครับ มอบพวงมาลัยก่อนพวงมาลัยก่อน ผู้ใหญ่พัทรกร อวดร่างนะครับ ผู้ใหญ่บ้านแม่สายเงิน และก็ท่านประธานสภาเทศบาลบ้านใหม่ครับ ท่านกบินพงทิพย์ ท่านกำนันบุญมีสมคิด กำนันตำบลร่องเคาะ เป็นตัวแทนของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลร่องเคาะ และก็ทาง ของอบต.ด้วยนะครับ มอบเงินสนับสนุนให้กับช่างหนุ่ย นี่ถือว่าเป็นพลังสำคัญ นะครับไปขอความ อนุเคราะห์ จากผู้ใหญ่ใจดีให้การสนับสนุนพี่น้องครับปรบมือให้ผู้ใหญ่ใจดีทั้งสามท่านด้วย เดี๋ยวช่างหนุ่ยฮันเปิดจะมอบ อันนั้นผู้หลวงอย่างนี้ ก็ว่าประธานสภาเอาประธานสภา นะครับท่านกบินพงทิพย์ ประธานสภาเทศบาล บ้านใหม่ นะครับขอบคุณครับ อันนี้มันมอบพนักมวยกัน อ๋อ เสี่ยวหงจะมอบให้นักมวยคนละ100ไม่ไหนอ่ะ ขึ้น เอาเนี่ยมันจะทำไปเรื่อยๆตัวเขาเฮ้ย เลยจะไปส่องกบส่องเข่าด้วยนะ ขอบคุณเสี่ยวหงนะครับ ท่าน เสี่ยวหงเจ้าเล่ห์ดี ไว้คุ้มมูบสามกำบ่เด้อไปเมินด้วยเฮ้ย แดงมาจากเวียงป่าเป้า น้ำเงินจากวังเหนือนี่นะครับ สามยกเหรอ บุญชัยครับยอดเยี่ยม แต่งตัวให้เรียบร้อย พอ ลาไปถึงมุมกับปอเนี่ยมันทำเขาผีจะลอกนะเว้ย มืดหนามาหันที <laughs> ออกอาวุธต้องออกไม่ต้อง รีรอ
เดี๋ยวบอกเขาสู้เลยนะ
ครูออฟธีรนันท์
เดี๋ยวเราชนะเดี๋ยวลุงอัดเจน โอเค
แล้วประเดี๋ยวนี้คณะกรรมการเพิ่นมาแจ้งนี่นะว่า เงินกาตั๋วรอนโซไปตะกี้หาย เอาเข้าอ่ะ
เดี๋ยว เอง นี่ ต่อสาม เพื่อนเข้า อันนี้เนี่ยอย่างนี้ก่อน
อันแรกนี่เจ้าเบียร์ครับ
ไอ้โย
ละจะมอบพวกเราตังค์มันจะเหมาใช้อย่างวะละมันต่างติดตังค์หาน้ำเงินนี่หรอ มันล่อ มาห้ามสักคำ เดี๋ยวนายกพิรมคนเที่ยง จะมอบรางวัลพิเศษให้คนถือป้าย500เดี๋ยวไปรับบนเวทีมาเนี่ย แดงเจ้าจอร์จครับ น้ำเงินวันชัย นี่เป็นมวยคู่พิเศษนะครับ โอ้ย วันชัยกาจะเล่นการขอเจ้าจอร์จ นี่นะครับที่เขาอุทานว่าพระเจ้าช่วย ดูครับ เจ้าจอร์จ ต้องขยันครับ2 นาทีเท่านั้นครับ ทำเวลาด้วย ให้เกิดประโยชน์ เวลามีน้อย หันไปมองพี่เลี้ยงแล้วครับเจ้าจอด วันชัย ต่อยซ้ายต่อยขวา เจ้าจอด วันนี้ต้องขอบคุณสนามมวยของผู้ใหญ่ประพันธ์จันตาครับจากทุ่งพึ่ง วันชัยดันดันดันเจ้าจอดตีเข่าขวา วันชัย แยกครับแยกแยกแยก วางซ้ายมา ตีซ้ายของวันชัย ตีเข่าซ้ายเจ้าจอดขวางไว้ พยายามจะตีหน้าครับเจ้าจอด ล็อกหักคอลงมาจะตีเข่าหน้า เจ้าจอดเตะขวาแล้วต่อยขวา หมดยก ที่หนึ่งพี่เลี้ยงครับ พี่เลี้ยงครับหมดเวลาแล้วครับ มาดูต่อครับยกที่สอง ของมวยคู่พิเศษ จะเอียงข้างตีเข่าครับทางด้านของเจ้าจอด วันชัยดัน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 เอาแยกครับแยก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  ตัวเล็กกว่าครับเจ้าจอด เตะขวาต่อยขวาต่อยซ้าย วันชัยตีเข่าซ้าย ตีเข่าขวาครับ ตัวเล็กกว่าเยอะนะครับ